เชฟไปกินหลายๆที่ได้มีแห้งต้มเบิดมือเบิดคำแม่บอกอาจะบอกอีหยังนะ เวลา แม่จ๋าไปเก็บเห็ดนะลากอะไรต้มหลาทุกมื้อทุกมื้อ
บักหลาดื้อแม่นบ่ แม่นบ่
ครับ
<laughs>
บักลานี่จะเป็นห่วงเขาเขาไม่น้อยบดจานกินบ่อิ่ม สวัสดีครับทุกคนวันนี้บักลามาแกงเห็ดนะครับ มื้อนี้จะมาแกงเห็ดยูคาหน่อยนะครับนี่เลย อันนี้บักลาจะแกงกินเองครับหิวเข่าแล้วครับ นี่ครับเห็ดล้างมือเรียบร้อยนะครับนี่สบายเดียวซ้ำนี่แหละครับ แกงกินผู้เดียวครับ กำลังต้มอยู่เห็ดผึ่งขมบักลาบ่กินดอกครับมันขม นี่ครับเห็ดที่บักลาจะกินแซ่บมากนะครับ นี่ครับเริ่มแรกก็เทเห็ดใส่ ใส่หม้อกันเลยนะครับทุกคน
เออ อืม
นี่เลยครับ เอาของเติมพริกก่อนครับ อึบ อืม อึบ อันนี้พริกก็ใส่ครกไปเลย เย็นจะผม กระเทียม ก็ใส่หลายดอกครับพริกแต่มันสิเผ็ด ตักเสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อเลย
เป็นมึงเอาขึ้นไปหมอให้ใจเยอะขันมันจับเยอะ
ครับ
แต่เขามาดอก ยัง
อันนี้ผักดิวอันนี้ใบมะขามอ่อน ใส่กันเลย อันนี้จะผักกินตัวนะครับทุกคนเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวก็ใส่ไปโลดเพราะมันหอม
ครับ ที่นี่จะปรุงกันเลยนะครับใส่ผงชูรสไปเลย
ไม่ใส่หลายนะลูก น้อยเดียว น้อยเดียว
นี่ก็ร้อยเดียว ที่นี่จะของมัวของเชฟนะครับ
อิหยังของนัวของแซ่บลูก
ปลาร้า น้ำปลาตารู้ไหมเหยอะจังเลย ไปปะนี่ปรุงเยี่ยวก็ไปข้างไฟกันครับ สด เฮ็ดเสร็จแล้วก็เมียนของครับ ต้องเก็บมาเรียบร้อยเพราะสั่นเพื่อนน้อยๆสิจม
จ่มให้ไผ
จมให้ จมให้ บอกว่า เดี๋ยวเอาฟืนใส่ไฟให้ยายก่อนเดี๋ยวมันจิบ่แซ่บ
อิหยังสิบ่แซ่บ
เห็ด
เห็ดอิหยังยายยายต้มเห็ดอิหยังลูก
เห็ด ยายต้มเห็ดผึ่งขม
บักหล้ากินบ่เห็ดผึ้งขม
บ่กินดอก มันขม
บักหล้ากินเห็ดอิหยังซั้น
กินเห็ด กินเห็ดเอ้ยกินกินเห็ดยูคา
ครับ
ยาย ยายปากกาใส่ให้แล้วนะพื้นเนี่ย ปากกาใส่ให้แล้วนะพื้นเนี่ย
หือ
เนี่ย
ยายมั่ว
ได้หน่อยอ่ะ
บักหล้าบอกยายว่าบักหล้าใส่ฟืนให้แล้วนะยายบอกว่าอยู่นี่ล่ะสิเล่นสูก็ไปเล่นวะพะนะ <laughs> งงบ่
ผู้ใดมากินเผ็ดจะใส่ลูกโดดไปเลยครับ ชิมมึงก่อนครับฝีมือเจ้าของเป็นจังได อ่อน
หล้ากะเป่าก่อนว่าลูก
อ่อนนั่นนี่ อ่อน
กะ
อ่อนสปี
กะเป่าก่อนสิลูก เป็นจั่งใดพอได้บ่
เฮ้ย อันนี้ผักกีตูกับแต่อมครับเพื่อความหอม ไม่ครับผม
ทำไม
หลักคนลิง
ระวังหม้อนะลูก
นี่ครับแกงเห็ดฝีมือกะ สีก็สีขาวขาวแบบนี้นะครับไปครับไปกินเขา เขาเหลือปั้นเดียวไม่ให้เสียงกินเบิดมาแบ่งให้หลานกินเลย ก็ยังลาให้เหลือให้หลานแต่บ่เหลือ เจ้าที่ บ่ดอก กินเบิดบ่เหลือให้ ป่านี่ยังหมด ไง
แกงเห็ด แกงเห็ดยูคา เห็ดหน้าขาวรวมๆกัน บักหล้าชอบกินมาก
แม่เขาเหลือซ้ำนี่เองบักกาที่อิ่มบ่นี่
บ่อิ่มก็กินข้าวเจ้าตั่วลูก ร้อนนะร้อนนะ
แม่เฮ็ดอีหยังคือน่ารักแท้เหมือนคนกินเลย
อิหยังเหมือนคนกิน อืม อืม
เยี่ยม
อืม อันนี้บักหล้าได้ไปเก็บกับแม่ไหม
อันนี้บักลาบ่ได้ไปกับแม่ดอกเพราะว่าแม่เขาตรงมันอันตราย เขาบ่ให้เด็กน้อยไปดอกเขาเขาตรงน่ะ
ครับ บักหล้าหาแต่ป่าใกล้ใกล้บ้านแม่นบ่ ที่ ที่แม่พาบักหล้าไปใช่ไหม
ครับ กับพ่อกับแม่
ครับ ครับ
กับปากกา เก็บมือ Very good.
<laughs>
แม่คือว่ากินลูกตรวจอะ
เดี๋ยวแม่กินบักหล้ากินก่อนเลย
ลูกตรวจแม่อยู่แต่
หยุดให้นั่นแหละ บักหล้าก็บ่ต้องกินลูกโดดแม่
โอ้ยเห็ดจะมีแต่หนอกปลาลักเหมือนคนกินนะแม่
เหมือนคนกินนะ
ครับ
ผู้ใดบอกว่าคนกินน่ารัก หึ โพดว่าเห็ดดอกน่ารักเหมือนคนกิน อื้อหือ แซ่บบ่ลูก เดี๋ยวแม่ไปเก็บมาให้แกงกินอีกเด้อ บักหล้าเก่งจังเลย ตากินเลยลูก
เห็ดตาลัก
เออ เห็ดน่ารัก
บักลานี่ก็เป็นห่วงเขาเขามันน้อยบดจานกินบ่อิ่ม
หือ บ่อิ่มเราก็เอาข้าวเจ้าในหม้อตั่วลูก กินไป
แม่บักลาจะบอกอีหยังนะ เวลา แม่จ๋าไปเก็บเห็ดนะลากะยายจมหลาทุกมื้อทุกมื้อ
บักหล้าดื้อแม่นบ่ แม่นบ่
ครับ
<laughs> ถ้าบักหล้าบ่ดื้อตากับยายก็บ่จ่ม นี่บักหล้าดื้อใช่ไหม
เอา
ยอม
มิตรโนกานักกานัก
อ๋อ มีแต่ดอกน่ารักเลยเหรอ โอ้เป่าจนน้ำกระเด็นกระดอน
มายายไปกินกับสาบุยาย
โอ้แซ่บกินโอ้แซ่บใช่ไหมให้มึง
มึงเดี๋ยวบอกว่าจะให้ชิม
นะ
อร่อยไหมเอาเอาเก้า
ดอกดอกน้อย
อืม กด
อืม
ติดมือ
อืม
เอาเมื่อกี้คือบอกว่าสิให้ยายซิมแบบตักใส่ปากเจ้าของฮะ
แต่ อืมนี่
อืม อืม อ้อมโอ้ยห้อง
<laughs> บักหลาบ่เป่าให้ยายก่อนน่ะ
โอ้ย ห้องข้างห้องเนี่ยโอ้แซ่บแซ่บ อืม สิทอดไข่ยักสองหน่วยอยู่ทอดใส่ผักขาเห็ดก็ลงเก่งเลง เห็ดไม่ต้องตัดปักลากินรับปักลากินคำนี้สดพร้อมเอาเต้าพร้อม โอ้อืม
อืมเก่งคัก
อืม
อย่าไปใจหรอก
เออเห็ดหน้าขาวจุ่มเห็ดหน้าขาวตัวน่ะ
อือ
คำเขาที่ใหญ่เติบจังน้อยแน่ นี่ผักใส่ปากลูกนี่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 เส้นนี่นี่เส้นเลยเลย
ผักชะอมผักขา
อืม
โอ้โหเก่งมาก
อืม โอ้ยแซ่บผู้ใดแกงนี่ฮะ
เอาอีกว่า
อืม โอ้ยแซ่บเถอะวะ
เผ็ด เชฟไปกินหลายๆกินได้มีแห้งต้มเบิดมือเบิดคำ
ครับ
จมให้ไผ
ต้มให้ ต้มให้น้องปิมบุญ ต้ม
จม
ต้มให้น้องปิมบุญ
<laughs>
ว่าต้องอยู่บ้านนี่หรอกไปอยู่ใต้ดิน
ไผ <laughs> บอกไผไปอยู่ใต้ดิน
บอกเลย
<laughs> เป็นหยังคือสิไปดูอยู่ใต้ดิน
อายายตาหลาแต่ละ
ฮะ
อายายตาหลาเลยเนาะ
โอ้ยเนาะเจ้าของดื้อเนาะฮือ
โอ้ย เก่งแท้หลานกูนี่แม่กินมื้อนี้กินข้าวหลายกินข้าวหลายก็เลยออกหมด
แม่ไปหาเห็ดมาเมื่อนี้แหละบอกลาก็ไม่แกงกิน ท่อน
อื้อหือเบิ่งดอกเห็ดกับคำข้าวทุ จะแม่นคำใหญ่คักฮือ
อืม นี่ผักเอาผักขาลง อื่นแล้วเอาผักขาใส่แล้ว อื่นยายที่กันหนึ่งให้อีกบ่หนึ่งหลายหนึ่งสองกระป๋องเครื่อง อีสาก็กินดี
โอ้ย
ค่ะ
โอ้ยเอ้ยโอ้ย
อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บบักหลาแกงคุกแซ่บคักแท้ บักหลากินได้
ที่เบิดปั่นเลย
อือโอ้ยข้าวที่เม็ดปั้นเลยเว้ย
ไปกินคำใหญ่หลายเถอะเดี๋ยวมันจะเบิดเร็ว
อืม
เอ๊ะ
ย่านเขาเบิดติลูก
กันเขาเบิด
เหลืออีกอยู่เขา
ย้อนแสง
โอ้ดอกนั่นไหม เป่าก่อนนะเป่าก่อนละบักหลากินเป่าเลยเป่าแล้วก็กิน
ลากินเร็ว เหี้ย
บักหลากินเถอะมัน
อืม
เอาคำใหญ่ปวดลงไปเขา
เออ
<laughs> เหลือแล้วบัดนี้ เขาติดมือลูก ดอกเห็ดเหี่ยเดะนั่น
ไม่ เฮ็ดเฮ็ด แม่ไปหาบอก แม่ไปหาให้บอกลาอีกนิดเด้อบอกลาอยากกินคัก
ครับ เดี๋ยวแม่ไปอีก เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดน้ำพริกก่อน
นั่นน้ำลูกนั่นน้ำ
เข้าวัดตั้นแล้วอิ่มแล้วครับสวัสดีครับเชนี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับกดที่นี่เลยครับ อย่าลืม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ